ถ้าวันนี้เรามีเงิน 1,000 ล้าน แต่พรุ่งนี้เราไม่สามารถลืมตาขึ้นมาดูโลกได้ ทุกท่านยังอยากจะมีเงิน 1,000 ล้านอยู่ไหมครับ สำหรับผมแล้วเงิน 1,000 ล้านมันไม่ได้มีค่าเลย ถ้าพรุ่งนี้เราไม่สามารถลืมตาขึ้นมาดูโลกได้ สวัสดีทุกท่านครับ ผมโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียน ผมก็ไม่รู้จะเริ่มต้นคลิปวิดีโอนี้ยังไงดี ผมได้แต่บอกกับตัวเองว่า ผมต้องขอบคุณทุกท่าน ต้องยอมรับว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมา มันเป็น1อาทิตย์ที่มีค่าสำหรับผมมาก มันทำให้ผมตั้งตัวได้เลย ผมต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอผม กดไลค์ กดแชร์ให้ผม มียอดสั่งจองทำสร้อยพระเยอะมาก จองคิวถักสายนาฬิกาเยอะมาก ส่งวัตถุมงคลมาให้ผมเลี่ยมกันน้ำเยอะมาก ผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้คิวงานอยู่ที่เดือนเมษายนแล้ว ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปี 2025 ได้ดีเลยทีเดียว ถ้าไม่มีพวกท่านก็คงไม่มีผม ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่สั่งจองกับผม ทุกท่านให้ความรักความไว้วางใจกับผม ทุกท่านอยากสนับสนุนผม ผมซึ้งน้ำใจพวกท่านมากๆครับ ขอบพระคุณจากหัวใจ โอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียน